เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Sunny Neo ครับรถปี 2004 ครับราคาพ่อค้าเลย ซื้อใช้งานก็คุ้มครับซื้อขายก็ได้กำไรราคา 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ มีตัวเลือกให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ วันนี้ก็กลับมาดูตัวรถกันต่อนะครับ เป็นปี 2004 ครับเกียร์ออโต้ บอดี้เดิมๆบางๆครับ ไม่มีชนหนัก ตัวสีก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี แอร์เย็น ยางใหม่ ภายในยังสวยครับ เบาะมียับนะครับ มีรอยยับบ้างครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้ครับตัดกับแผงลายไม้สวยหรูสไตล์ VIP เลยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดครับทั้งหน้าทั้งหลัง เบาะหนังนะครับ มีรอยยับบ้าง ตัดแผงลายไม้สวยๆครับ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมครับสวยๆ 59,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ